เอา นี่ ลองชิมมึงอ่ะ มันติกุดกุดกึบกึบอ่ะ
เดินมา
ยอด
ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งทางช่อง YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
นี่ มื้อนี้ได้เนื้อไหม มื้อนี้สิต้มเนื้อต้มจิ้มซื่อๆบ่ต้องเฮ็ดอีหยังมากมายนี่
เราโดนใส่ลายเยอะ
ต้มเปื่อย เปื่อยๆเราออกมาจิ้มน้ำจิ้ม
เรามันโดนใส่
แซ่บๆกับแกล้ม
ลายเยอะเราก็ขอ
นี่
ยายป่าด้วย
บ่ต้องมีขั้นตอนอีหยังมากมาย
นั่น
มา รอชมกัน รับรองเด็ดน้ำจิ้มขม ถอนไปใส่แจ่ว ผักซี ปลูกเองเลย ไม่ต้องไปซื้อ เศรษฐกิจพอเพียง นี่ อาหารของเรามีเป็นแปลง เอาซ้ำนี่พอ นี่เอาไปแก้มพร้อมเหรอเอายิ้มหน่อย แก้มพร้อม เอาเลย นี่โอเค มาตักออกหั่นเลย ได้ที่แล้ว กำลังกรุบกรุบบ่เปื่อยหลายนะ ถ่ายรูป
ผักโชว์เลย
ขาพร้อมขาพร้อม โอเค เอานี่ หั่นลองชิมเบิ่งซื่อว่ามันสิเปื่อยหรือยัง ลองเบิ่งลองเบิ่งเทสซะก่อนนะ โอ้
เนาะ
เออ แต่ก็บ่ทันเปื่อยปานใดเนาะแต่ลองซิมเบิ่งซื่อ
ยัง น่าจะได้แล้วแหละ
แต่ก็ใกล้แล้วแหละ
แบบนี้มาใส่ก๋วยเตี๋ยวไง
กำลังกรุบๆเลยนะ เปื่อยหลายมันบ่แซ่บเนาะเห็นบ่ ยำกึดๆเลย เอาไปผัดกะเพราก็แซ่บเหมือนกันเด้อ สูตรนี้เดี๋ยวสิติดใจผัดกะเพราพร้อม
ได้เยอะแล้วเนาะ
เอ็นอิหยังเอ็น <coughs> เคิ้นว่าเอ็นอิหยัง
เอ็นมันกับ พวกพังผืดมันน่ะ แต่ว่าแม่นเอ็นแก้วเอ็นแก้วอยู่นี่นี่ เบิ่งเอ็นแก้ว
เป็นแก้วอยู่ในตีนในเท้า
ยุ่ยบ่ล่ะขาหมูเอ้ยขางัว
ขางัวบ่เปื่อยปานใดเอาสิเอาแบบกรุบๆนะกึดๆนะ นี่ ลองชิมมึงก่อน อันนี้เอ็นมัน ลองชิมมึง ถ่ายรูปไหมหน่อย
แป๊บนึงอะ
เอ้ยอย่างนี้ตัวยังไงวะ เอา เอายัง
เอาละ
นี่ ลองชิมมึงอ่ะ มันสิกุดกุดกึบกึบป่ะ
เดินมา
ยอด นี่มีตีนงัวพร้อม ได้ติดมาสองตีน รอบที่แล้วเฮ็ดเข่ามันเอ้ยเข่าขาวัว รอบนี้สิเอามาจิ้มซื่อๆนะ
บักหมากฝรั่งวะ
ซิมเบิงซิมเบิง
เปียอยู่เลย ตุ่มนี่เปียกว่านี้หน่อย
เปื่อยป่ะวะ
ลองดูเปื่อยไหม
มาลองซีมึงกัน
วันนี้
เอา
จุโอ้ย
ซีมึงกัน
ตายเลยเดี๋ยวจุก่อน
หนังมันน่ะเปื่อยอยู่
ใช่เลยเจ้า
นั่นแหละอยู่บางขวดนะขวดบางอยู่นะ
แต่เอ็นแก้วบ่รู้ว่าสิเปื่อยหรือเปล่านะ หนังมันเปื่อยแล้วข้างนอกหนังเปื่อยแล้ว
ใส่ได้แล้วอันหนังมันกรุบกรุบแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ่งเอ็นแก้ว เปื่อยบ่เนาะ
บ่วงต้อนกพังแล้ววะ
นั่นเด้
มันยังอยู่อยู่ด้วยล่ะ
โอ้ยเอ็นแก้วยังอยู่นี่
เปื่อยบ่
โอ้ยังไม่เปื่อย
เป็นตะยำดีแต่ว่า
บอกว่าเที่ยงเอาชิมมึงดู เอาสีมึงเฮ้ย
เบิ่งก่อน
สีมึง
เอา
เอาสีมึง เนี่ยวะ แซ่บ
แซ่บแซ่บกินได้แล้วพอดีแล้ว
พอดีอ่ะ
กรุบกรุบเออพอกรุบกรุบเลย
โอ้ สุดยอด แซ่บ
ใจร้อนนะ
เดี๋ยวจังหวะกู
เนี่ยวะ แซ่บ
กำลังกรุบกรุบเลยแซ่บ
นะ
โอเค ผ่าน
พอแล้ววะ เป็นตาแซ่บว่ะ
เออ ต้มจิ้มแบบนี้ค่อยแซ่บเนาะ
อันตอนนี้ไงเลย ใส่ไป
นี่อย่างมันเลยปอดมันบ่
ไอเอ็นมัน
อันนี้เป็นแซ่บด้วย
นี่ อันนี้ตอนงามๆเลยหั่นตอนนี้ไงกินสะใจ
เป็นตาแซ่บเออ
จิ้มน้ำจิ้มขม สุดยอดผมอำลำ
เดี๋ยวไปสบายดิ
สุดยอดเอ็นแก้วครับมีเอ็นแก้วครับนี่ เนี่ย แซ่บ สุดยอดเมนูนี่ต้องลอง
แซ่บ
ชิมนี่ ชิมว่าแซ่บหรือเปล่า
กินยังไงให้อ้วน
อร่อยแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บเขาบอกแซ่บ
แซ่บหรืออร่อย
แซ่บเรื่อยเลย นุ่มไหม โอเค
โอ้เหนียว
มานี่อีกขาหนึ่ง เดี๋ยวสิมาหั่นกัน มาเลย
สีแล้ว
มาหั่นเลย
เออเป็นแต่แซ่บเลย
นี่ตรงนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่
กึดกึดกึด
นี่แก้วมัน
นี่ รับรอง การันตีความแซ่บ
แซ่บ อืม ทำอย่างนี้อร่อยดี
กินได้เบิดเนาะเล็บมันเองมื้อนี้
ยำกับบ่ขาด
เหนียวมันหมากฝรั่งดิ
อืม
ดิ้งแดงดิ้งแดงลึก
อืม
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ลงห้องเลย
เออขานสงเปีย
ต้มนานเลยเด้
โอ้ นี่รองเท้ารองเท้าฟองน้ำมัน <laughs> เวลามันวิ่งกุ๊บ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  นี่คือสีแดงๆขึ้น
รอบรุ่นต้องซื้อแบบนี้ ต้องกันเครื่องในมัน
หางมันก็กินได้เบิดเทือนเนี่ย
พวกจอกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทางมันแพง
30 เก
บ่ หางแพงบ่
ไม่ได้ลองถามมึงว่ามันทางเท่าใด โลจะมันขายเป็นโลจากบาท
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ขาเต็มตู้เลยนะบอกแกว่าบ่มี
เหรอ
โอ้ย
นี่เด้ขีบ
อืม ขาโลละ120
อืม
ลื่น ขีบไม่ใช่ลื่นอีก
มันจะมีตัวเกาะ
เออเอาตัวน้อยๆมาหา ตัวน้อยมาหามันนี่
เนาะลองเอาตัวนี้นี่ขีบดิ
เออนี่นะสิคิดได้
นี่สิอ่อนใหญ่เลย
เดี๋ยวน้ำจิ้มไหม น้ำปลาเหรอ
สมัยก่อนนี่เว้ยขาบ่กินเด้เนาะ
เออ
เออ
เมื่อก่อนมีไปลงเรื่อยก็ไปมีแต่
ทุกมื้อนี่โอ้ย
ซื้อเขาก็แถมมีแต่แถมให้
แมนเนาะขาแบบนี้เนาะ
อืม
เขาให้แต่พ่อใหญ่สีขาลังเนาะ
อืม
ขามันเหมือนเราต้มกิน
ขาเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ซื้อนะ เมื่อก่อนสมัยก่อน
นี่กันเขาเยินสีขาลังนี่เนาะ
ทุกมื้อนี่ทุกวันนี่มีแต่ซื้อ
แต่ตัดเขาไม่ได้ตัดจำปะนี้เขาให้
หั่นเลย
นี่น่าจะโอเคอยู่นี่ น่าจะบ่เหนียวนี่
นี่
ลุย
กรุบกรุบไป
ลุย
เอ็นแก้ว นี่เอ็นแก้วมันเนี่ยนี่ นี่นะเอ็นแก้วมัน
อืม โอเค เปื่อย
เอาออกเนาะมือ
อร่อย เปื่อยอันนี้เปื่อย
เดี๋ยวอ่ะจำนี่นะ
เออมัน
กึด
อืม
ก็ครบๆดี
กึด เอาบีเอาบีใส่อีกไปยัง
กึดกึด นี่
มีปลาใช่บอก
ส่งท้ายครับยังไงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งในช่อง YouTube นี่คำใหญ่ๆ ใหญ่พอบ่นี่ สุดยอด